ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมในช่อง pakkatime tv นี่เองนะครับ ถ้าเอิมผมก็แอบไปฟาร์มหลังไมค์อีกแล้วนะครับโอเค ผมก็ได้แอบไปฟาร์มหลังไมค์นะครับ ผมก็ได้เก็บโคงะมาผมก็เลยฟาร์มให้มันแบบ รัวๆแล้วแล้วมันก็เป็น shiny ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็จับมันได้มาพร้อมกับ เริ่มตัวนี้เลย ผมจับมันได้มาพร้อมกันเลย มันเป็นตัวแบก เก็บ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 กันแล้ววันนี้เราก็จะเออมาฟาร์มให้ ให้เออจูนิเปอร์ในนะครับถึงมันจะยังไม่ใช่จูนิเปอร์ก็ได้ผมไม่รู้นะว่าอีกเลเวลมันถึงจะได้นะ แต่ที่เรารู้เออ ผมจะไม่ ไม่ทำให้มันเป็น จูนิเปอร์ตอนหลังไมค์แล้วกัน เอาไว้ตอนแบบหน้าคลิปเลยเดี๋ยวผมจะเอาจูนิเปอร์ไปสู้กับพวกมันก่อนนะครับ วันนี้แล้วเท่าไหร่อุ้ยเร็วขนาดนี้ต้องให้ตัวนี้จัดการ
Lumbre.
ซึ่งผมไม่รู้นะว่าตัวไหนแพ้ทางตัวไหนอะไรไม่รู้ผมไม่เห็นเลเวลมันผมก็ เอามาเลยแค่นั้นแหละ คือตอนนี้ผมอยากเจอเอง อยากเจอในตำนานมากมากแบบมากมากเลยอะคือโอ้โห อยากเจอแบบอยากเจอจะจัด ติดสถานะไฟอยู่ เอิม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 ท่าไหนแรงวะท่านี้แรงสุด ไม่จูนิเปอร์เออ เร็วขึ้นด้วยว่ะ มาว่ะ อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้เอิม เอิมเอิมมันเรียกว่าตัวอะไรวะ เกรนินจาเกรนินจา ก็คือเกโคงะนั่นแหละเกโคงะไม่ใช่เกโคงะมันเรียกเกโคงะป่ะ ผมจำชื่อมันไม่ได้อะ ผมไม่ได้เล่น เกมโปเกมอนหรือ Pixelmon อะไรมานะคะ โอ้ย เออใช่ใช่ใช่ผมมี rare candy อันนึงนี่หว่า ก็ผมได้มาตอนไหนผมยังไม่รู้เลย เออ งงว่ะ มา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 จูนิเปอร์ เอาหายหายหายออกมา เอาทำไมไม่ออกอ่ะห้ามปลาใส่ยาหรือเปล่า เออน่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวเอ่อ ตัวนี้ งูจงอางผมจะมันผมจะไม่ค่อย ผมจะไม่ใช้มันเป็นตัวแบกตลอดเลยนะ เพราะว่าไอฮิปโปอะไรของมันเนี่ยไอตัวนั้นไอฮิปโปมันกลายร่างแล้วโอ้โอ้โอ้ย มันกลายร่างแล้วไอ้ โอ้ย นี่ที่บังจริงเลยอยากสู้กับเกคุงะเปล่า เกคุงะปะเออเรียกอย่างนั้นอะ เฮ้ยถึงไอ้นี่จะชนะทางจูนิเปอร์ก็เถอะ นี่ทีเดียวเกือบตายไปโอ้ เออเกือบตายเกือบตายไปดีเกือบตายไปดี จูนิเปอร์หวังว่านายจะไม่ตาย โอ้ไม่ตาย ไม่ตาย แกแกแก แก ตายเฉยเลยวะ เฮ้ย ท่าทางตัวนี้ชักจะเก่งเกินไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบเอิมเอาค่าดีเข้าไป นี่ใช่ไลชูปะเนี่ยมองไม่เห็นนะ น่าจะไลชูนะ อืม เอิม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 เอาสายฟ้าต้องเจอกับสายฟ้าดิ สายฟ้าต้องเจอนี่มันใช่ไลชูปะเนี่ยเออน่าจะใช่ ใช่มั้งนะ ไม่สายฟ้าก็ต้องเจอกับสายฟ้าอ้าวนี่ไม่ใช่สายฟ้า เออตาย ได้ผมกะจะจับนะ โอ้ยเจ็บอะไรเนี่ย เฮ้ยดูที่เดียว เห็นอะไรก็ที่หมด นี่ไปหนึ่งทีไม่ตายด้วย ตีไปอีกหนึ่งที ไปอีกหนึ่งที พูดซ้ำหน่อย โอ้โหโอ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้ยรอด มาถึงแล้วถึงบ้านแล้วตายแต่เรารอด โอ้ยอยากให้มันแบบเฮ้ยจะทิ้งโปเกเด็กทำไมไม่ใช่โปเกเด็กปะ อืมโปเกเด็กแหละโปเกเด็ก ผมไม่ได้เล่นโปเกมอนมานานมาก คลิปล่าสุดผมก็ไม่ได้เล่นโปเกมอนนะ คลิปล่าสุดผมเล่นอะไรวะ มันเอ่อมัสโซไม่ใช่มัสโซ เอ่อ อีทอีทอะไรซูเปอร์อีทอะไรสักอย่างซูเปอร์อีทติ้งซิมูเลเตอร์ และเออนะครับ อาจจะ คลิปหน้าผมอาจจะ collab กับ อิสภูมิ เอ วี หนึ่งนะครับฝากไปกดติดตามช่องเขาด้วย ล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องไม่ต้องไปติดตามหรอก ไม่ต้องไปติดตาม <laughs> บรโมเมนต์จัด เออเราต้องฮิวก่อนใช่ไหมฮิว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  เออ ค้าง ตรงนี้โอ้โหมีตังค์แค่หกสิบสี่ไปสู้กับเทรนเนอร์ดีกว่าเผื่อจะได้ตังค์ เฮ้ย มูฟรีรันเนอร์ รีรันเนอร์ เอิมเอิมเอิม ผู้ชมคิดว่าท่าไหนดี เฮ้ยเจอมูฟรีรันเนอร์รีรันเนอร์อีกแล้ว เออผมควรเอาท่าไหนผมไม่รู้ ผมว่าผมไม่เอา เอิมเกียวคงมา ว่าท่าไหนดีผมปั้นมันสุดๆเลย เอิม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  วอเตอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมอดูก่อน เออเอิม วอเตอร์ชูริเคนเอ้ยอันนี้ท่าประจำตัวไม่เอาออก คืออะไรอ่ะ โอ้เซนนี้แหละดีละ เรากลับไป สองตัวเนี้ยตัวนี้ผมไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วด้วย อุ้ย อุ้ย ผมเห็นหน้าไหน damage เยอะผมก็เอามาหมดครับ เออเอามาแทนในนี้เลย ตัวนี้ไอตัวพวกนี้เอาไว้จูนิเปอร์ตบเล่นเล่นเล่น ตบเล่นเล่นไป โอ้ยบอกเอาจูนิเปอร์แต่เอาตัวนี้มาตบเนี่ยนะ one shot ด้วยเออเก่งจัด คือผมเจอตัวอะไรผมจับหมดอะ เฮ้ยเจอ city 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 bro โอ้ my god ผม mark เอาไว้นี่หว่าแสดงว่า อ๋อหมู่บ้านเริ่มต้นพวกผมไงจำได้ปะ ผู้ชมจำได้ปะท่าน ท่านผู้ชมจำได้ปะอันนี้หมู่บ้านเริ่มต้น ที่ผมไม่ได้เอิมอันนี้เหล็กมา เฮ้ยบอสบอส เลย ฮะ ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะ มาบอสเลยเลย โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะเนี่ยบอส บอสเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ อุ้ยบอสก็งานงานอะงานงานอะงานงานอะ นี่บอสมันเก่งจังวะ มันก็ต้องเก่งดิ อุ้ยบอสบอสไม่เจ็บเลย นี่ตัวเกือบเก่งสุดเลยนะเนี่ย เกือบเก่งสุดเลยนะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เออแตกไปหนึ่ง เฮ้ยมี Buster Ball ด้วย เก็บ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  ตีทีเดียว level up เลย ไอ้กล่องกล่องกล่องมาได้ไง เฮ้ยนี่ผมเคยเก็บไว้อ๋อ ผมเคยเก็บเอาไว้ ตอนนั้น หลังไมค์ผมเก็บไว้ตอนนั้น ยังไม่เทรนเนอร์ต้องสู้กับตัวนี้เออเลเวลใช่ใช่ใช่เลเวลห่างกันอยู่ เออ เราไม่ควรดูที่เลเวลจริงๆนะ ธาตุไฟจูนิเปอร์แพ้ทางเว้ย เพราะฉะนั้น ยิโคงะมา เกรนินจามาเกรนินจา ไนท์ โอ้อ่านชื่อท่าไม่จันว่า เออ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  นะท่านผู้ชม ผมก็มา เออคิดถึงหมู่บ้านนี้ว่ะ ทางเข้าทางเข้าทางเข้า จำทางเข้าไม่ได้แล้ว นี่เราอ๋อต้องอ้อมทางนี้เลยเนี่ย เก็บของมายัง ไปอยู่โปเกมอนก่อน ที่นี่นี่ ที่ได้คิดว่าน่าคิดถึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย trainer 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 ไอเทรนเนอร์วะน่ะ ไอเด็กไอนี่ไม่ใช่เทรนเนอร์ เอิมนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะ ตอนนี้เราก็จะจับโปเกมอนไปเรื่อยๆแล้วก็จะตีโปเกมอนไปด้วยนะครับและหลังจากนั้นแต่ตอนนี้ผมจะพูดรัวๆหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมแล้วหลังจากนี้เราก็จะเอ่อตีโปเกมอนตัวนี้หรือจะจับมาดีให้มันตายหรือจับมาดีแล้วท่านผู้ชม อืมผมว่าฆ่าตายเลยดีกว่า เออเออเออผมฆ่าตายเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอา เอาผมไม่ได้เสกงูจงอางออกมาด้วยวะ มีงูจงอางอยู่แล้ว เอ้ยจับงูจงอางอีกตัวหนึ่งจะเป็นไร ไป นี่คือสมมติเป็นการ วี เอส ระหว่างงูจงอางและก็ตัวนี้ อุ้ยตัวนี้แท้ มันเอางูจงอาง versus งูจงอาง ไป โอ้ ไอ้งูจงอาง เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ตายเหรอ เฮ้ย ตีไม่เข้าเลยนี่หว่า Super Idol Delusion Ring ดงเมนี บายฮูโรเรโอยงดงเมนีโอย จับจับเลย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  จับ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  จับได้ปะเนี่ยจับได้จับได้ขอลองจับได้องจับได้แล้ว เออ ผมไม่เคยจับลูกบอลนี้เลยสักรอบ ผมไม่มีอาหารเอออาหารอยู่นี่นี่วะ อะไรโปรตีนเร็วยี่สิบห้า จูนิเปอร์โซโล่ไหวปะ จูนิเปอร์ไปโซโล่โซโล่ โซโล่โซโล่ จูนิเปอร์ต้องโซโล่ให้ได้นะ โซโล่เลยโซโล่ให้หมดเลย โซโล่โซโล่ จะชนะแล้วเออชนะหนึ่งตัว ตัวที่สอง ตีไม่เข้าด้วย ตัวที่โอ้ ผมอยากได้ Spirit Shackle มากเลยครับเอ้ย ชักเกอร์พันด้วย เร็วดิเออ ดีเข้าสักที เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โหนึกว่ามายา นึกว่ามิว ผมไม่รู้นะถ้ามีถ้ามายาเกิดมันจะขึ้นบอกไหม ดูดูกันดู ตัวอะไรตัวอะไร เผื่ออาจอาจจะเป็นมิวของจริง เพอเจอใช่ไหม โหผมไม่เคยมีหินเลยนะเนี่ย มิวก็บ้าแล้ว มิวมิวมิวจริงเหรอเนี่ยนี่นี่คือมิว โอ้โหมิวโดน one shot เลย ล้อเล่นนี่ไม่ใช่มิว นี่คือการตบใจที่สุด อะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยที่ผมพูดพูดไปคลิปที่แล้วก็เอิม พูดเล่นๆ ที่ผมจะมาสอนอะไรที่สอนอ่ะ
ทำไมไอ้ภูกัดข้างเวลวันนี้
เฮ้ยยายอยู่ยายเงียบหน่อย
เอา
น้องอัดคลิป เออ ท่านผู้ชมแล้วก็ ตอนนี้นะครับ ผมก็กำลังจะ คือผม กำลังกลับบ้านนั่นเอง นั่นแหละ เออพูดให้มันยาวเพื่อ เอออุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ต้องไปหิวโปเกมอนก่อน เออ รีโหลดสักเก้าวิ เอ่อตอนนี้เราก็ต้องตัดผลผลิต ไม่ใช่กดที่ขวาโว้ย ไม่ใช่กดคลิกขวามันต้องกดคลิกซ้ายดิมันถึงจะทุบ เออนี่ อ่า เออ เออ อ่า มา อุ้ยได้ปลูกข้าวแล้วครั้งแรกเลยที่ผมปลูกข้าวผมเป็นคนดีครั้งแรกนะครับ ได้เลยครับ <laughs> นี่ผมเป็นคนดีครั้งแรกเลยนะครับตอนนี้ เออผมจะขุดอันอันที่ไม่โตไปนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเอง นะครับนะครับอีกแล้ว อุ้ยนึกว่ามิวอีกแล้ว อันนี้นี่หลอกตานึกว่ามิวหลายรอบแล้ว ทุกตัวหลอกตาหมดเลย เออเก็บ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  เออ ตกซ้ำตกซ้อน ชวิง ชวิง ลงมาบอกว่าให้ลงมาบอกว่าให้ลงมา ลงมาดิวะเออ ชวิง เออได้แล้วสักที ฆ่าได้สักที อุ้ยแหลกแหลกแหลกเลย เฮ้ยงูจงอางเวอร์ชันอัปเกรด งูจงอางเวอร์ชันอัปเกรดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ต้องเอาแล้วตัวใหญ่กว่าเดิมด้วย เอามัน เร็ว เอามันดิ เออ อะไรนะผมจะสลับของมาไหม เอามันเออ เอามันให้ได้นะเพื่อน เอามันให้ได้เอามันให้ได้ โอ้โหเอาได้จริง เราต้องเอามันให้ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดน one shot ค่อยๆตีมันไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะโดน one shot เย่ อืมโอ้บอกพูดไม่ทันขาดคำเลย เนี่ยพูดปุ๊บตายปั๊บ ว้าว ว้าว โอ้โห เฮ้ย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  ได้ปะน่ะได้ปะน่ะ ได้ปะน่ะ เอิมเอิมลองเอาเอาบอลนี้ไปก่อนลองเอาบอลนี้ไปก่อนถ้าไม่ได้ค่อยเอาอีกบอล เออจับได้ที่ตัวเก่งๆเนี่ยได้มาจับได้ที่ตัวกากๆที่มาจับเล่นชื่อจนจับไม่ได้ เออเอาแทนตัวอะไรเดียวมาแทนตัวนี้ไม่เอาออกแล้วกัน ตัวคงอาก็ไม่เอา ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้เอาออกเอาไอ้นี่มาแทนเอางูจงอางเวอร์ชันอัปเกรดมาแทน เฮ้ยเลือดเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามเออเอาเอางูจงอางเอางูจงอางออกไป รน เดี๋ยวผมจะไปดู skill ของไอฮิปโปก่อนไอฮิปโปแล้วก็งูจงอางตัวใหม่ ตัวนี้นี่มัน จูนิเปอร์จัดการมัน ตู้ โอ้ย มากับลูมูฟรีเลเนอร์ ถ้าไหนได้มีแรงก็เอามาหมดอ่ะ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอืมอืมโอเค ตัวนี้ก็ต้องเหมาะกับท่า normal อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า โอ้โห โอ้โห ไม่มีท่าอะไรเลย มีท่าโจมตีแค่ท่าเดียวโคตร epic เลยอะครับ โคตร epic เลยครับ อือหือ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก แย่มาก แย่ ไม่ใช่เยี่ยม ฟังดีๆ แย่มาก มาแล้วท่านผู้ชมนะ มาครับท่านผู้ชม ถ้าตอนนะ เราก็จะเอิม โอ้ย นาย นาย นายไม่ไหวหรอก นายไม่ไหวหรอก งูจงอางนายไม่ไหว นายไม่ไหว เข้าใจโบ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมานะครับ โอเคท่านผู้ชมผมมาแล้วนะครับ เอิ่ม คลิปนี้เอาให้ เอิ่ม ตัวเราเลเวลสามสิบเลยดีกว่า ร้องเลเวลสามสิบไวๆเถอะนะครับ เลเวลสามสิบไวๆเถอะ ไม่เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่เอาให้สามสิบเลยเดี๋ยวไปรอคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะฟาร์มฟาร์มเดียวเลย ถ้าถ้าท่านผู้ชมไม่คิด ท่านผู้ชมไม่เชื่อใช่ มีสิทธิ์ที่ผมจะไม่ทำแบบนั้นสูงล้านถ้าเปอร์เซ็นต์ เออมีสิทธิ์ที่ผมจะไม่ทำแบบนั้นสูงมากมาก คลิปนี้ก็ ยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย นี่ เอิมผมจะหาท่าที่ เกี่ยวกับพิษแล้วกันพิษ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  ท่าพิษท่าพิษ โคตรจะ พิษท่าพิษท่าพิษท่าพิษที่ damage มันแรงๆหน่อยนะ เอิมผมไม่รู้นะว่าไหนมันดี อันนี้ damage เท่าไหร่ก็เราอ่าเอามาแทนหน่อย ก็ธาตุพิษเหมือนกัน แล้วก็จะเอาธาตุ dark มาอันหนึ่งแล้วกันธาตุ dark ธาตุ dark ธาตุ dark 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 ไม่มีธาตุมีแต่ธาตุ normal นะ อืมเอาธาตุ dark ดีๆอ่ะ เฮ้ยธาตุ dark นี้ธาตุ dark นี้ ตึงอยู่ตึงอยู่ เอ็มเราก็ เอาท่านี้มาแทน แล้วก็เออเอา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  เอาเอาเอา ถ้า normal normal เออเอา เอา normal ก็เอา เออ นี่อันนี้อันนี้ damage หกสิบ damage แรง ศูนย์ทุกอย่างศูนย์โอ้ยแค่ศูนย์หมดเลยนะครับ อืม โอเคแค่นี้พอแหละ เดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะเก่งขึ้นมั้ง ผมลองเอาไฮดราไฮดรา ไฮเดรตัวนั้นผมจะเรียกว่างูจงอางส่วนตัวนี้ผมจะเรียกว่าไฮดราแล้วกัน เออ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 ที่เหลือค่า ถ้ารักไปก่อน ถ้ารักที่เรา จบเลยเหรอ เกินไปเกินไปเกินไป โอ๊ย เอิมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย